รถที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Nmax รุ่น Standard นะครับที่มีการตกแต่งเพิ่มเติม คือปกติ Standard มันจะเป็นเหมือนคันสีฟ้าข้างๆคันนี้นะฮะ แต่ว่าคันนี้ได้มีการใส่ชิวหน้าใสนะครับ ซึ่งมันดูหล่อขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มีการใส่พื้นพักเท้าแต่งนะฮะ แล้วก็มีการใส่แหลกหลัง รวมถึงใส่กล่องท้ายขนาดกำลังพอดีด้วย ซึ่งปกติ Nmax รุ่น Standard เนี่ยเขาก็จะใช้สีพื้นเรียบๆธรรมดาเนาะ แต่พอคันนี้เอามาตกแต่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ย มันกลับดูสวยดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่ง Nmax รุ่น Standard เนี่ยทาง Yamaha ตั้งใจออกแบบให้เป็นรถเน้นใช้งานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครต้องการเทคโนโลยีก็ไปตัว Tech Max เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้รถที่ใช้งานง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมันค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงมาก ตัว Standard เนี่ยโอเคเลยนะ เพราะว่าพวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ก็ยังสามารถใช้ร่วมกันกับ Nmax รุ่นก่อนหน้านี้ได้ แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เนี่ยก็จะให้อัตราเร่งที่ดี แต่ว่าก็ไม่ได้กินน้ำมันมากเกินไป แต่ว่าช่วงล่างของปี สองพันยี่สิบห้า นั้นได้มีการปรับเซตใหม่ ก็คือขี่ดีกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนค่าตัวนั้นก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าในรุ่น Standard เนี่ยมีค่าตัวเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถ้าใครสนใจ Nmax รุ่น Standard ที่มีการตกแต่งสวยๆแบบนี้เนี่ยที่ ซี เค เจริญยนต์ อุดรธานี มี